เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไง ใกล้ชิดไหมใกล้ชิดไหม
คุณก้อง
อะไรฮะ
ถึงจะนั่งไม่ติดกันเลยทีเดียว
คุณอ๊อฟ พี่ อ่ะนี่ให้เต็มที่ก่อนกรี๊ดกรี๊ด โอ้โห โทษนะคะน้องๆแฟนคลับทุกท่านแบบนั้นสงวนเสียงไว้หน่อยหนึ่งเพราะเดี๋ยวต้องกรี๊ดอีกสามชั่วโมงต่อกัน
อ่า
ขี้เกียจให้ไปโรงพยาบาลซื้อยาแก้เจ็บคอ
เอาอย่างนี้ให้น้องๆนั่งประจำที่กันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยกันนะคะว่าน้องๆนี่เตรียมอะไรมาส่งต่อความสุขให้กับเด็กๆนะคะในช่วงปีใหม่
อ่ะนั่งประจำที่เลยเชิญนะ อุ้ยตายแล้วคุณท็อป
สถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดว่าไงคะ
ฉันฉันนั่งข้างน้องบอสด้วย
ทำมาเกทับพร้อม
แล้ววันนี้แล้ววันนี้แล้ววันนี้น้องบอสใส่เสื้อแขนกุดต่างหาก
นั่งข้าง โอ้ย ส่วนฉันเองก็เตรียมมาแต่กาแฟน้ำแข็งมาหาเอาข้างหน้า
ก็ก็ได้ข่าวว่าสั่งกาแฟร้อนไม่ใช่เหรอ
สั่งกาแฟร้อนแต่เจอน้ำแข็งเย็นจะกินกาแฟเย็นเลยอ่ะ
เออ
โอ้ยบอกแฟนคลับของเราอุ่นหนาฝาคั่งนะคะเดี๋ยวเรามาดูสิของในมือน้องๆอ่ะ
เป็นอะไรกันบ้าง
ใช่ใครเตรียมอะไรมาส่งต่อความสุข